สายพระธารบันดาลสุข ตอนโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไทรงาม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
มันแล้งขนาดที่ว่าต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ ตายหมดครับตายหมดเจ้าของก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องทิ้งสวนแล้วก็ไปรับจ้างกันใครจ้างมาทำอะไรก็ไปกันนะครับก็ต้องยอมรับสภาพก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ คือในไร่เองที่ทำอยู่ตอนนั้นช่วงไม่มีน้ำนะก็ต้นไม้ที่ปลูกไว้ในไร่ก็ตายไปเยอะนะครับ สิ้นหวังฮะไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องปล่อยไปตามสภาพ จนกว่าฝนจะลงมาเราถึงจะได้ใช้แต่ก็ ต้นไม้มันไม่ใช่ว่ามันจะโดนฝนแล้วมันจะฟื้นเลยมันใช้เวลาเป็นปีปรับสภาพตัวเองกว่าจะฟื้นขึ้นมาเป็นธรรมชาติเหมือนที่ว่าเขาได้น้ำอยู่ครับเมฆตั้งเขามาเนี่ยรู้สึกโอ้โหดีใจมากเลยคิดว่าฝนน่าจะตกเนี้ย แล้วก็ผ่านไปอย่างเงี้ย ก็เราก็เศร้าใจเหมือนเดิมโอ้โห
อีกหนึ่งพื้นที่ที่ในอดีตเคยประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างหนัก คือตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่แม้ว่าจะมีอ่างเก็บน้ำกระจายอยู่ในบริเวณใกล้เคียงอยู่บ้าง แต่ก็ยังเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก ไม่มีขนาดความจุที่มากพอสำหรับทำการเกษตรอย่างมั่นคง โดยเฉพาะลักษณะทางภูมิประเทศของตำบลหนองพลับนั้นเป็นที่ลาดเชิงเขา พื้นที่ส่วนใหญ่ค่อนข้างลาดเอียง น้ำจากลำห้วยต่างๆจึงไหลไปตามร่องเขา ทำให้ในช่วงฤดูฝน น้ำจากลำห้วยไทรงามและลำห้วยสาขาจะมีปริมาณน้ำที่มากและไหลเร็วไปยังฝั่งตะวันออกก่อนออกสู่ทะเลอย่างเปล่าประโยชน์ ส่วนในช่วงหน้าแล้งก็จะมีน้ำต้นทุนที่น้อยจึงทำให้การเพาะปลูกในพื้นที่เป็นไปด้วยความยากลำบาก
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รกร้างครับเป็น10 ปีที่ไม่ได้ทำประโยชน์เพราะว่า มันเมื่อก่อน น้ำในลำห้วยมันไม่เพียงพอในการทำการเกษตรฮะมันก็ส่วนใหญ่ก็เลยจะเป็นที่รกร้างเจ้าของที่เขาก็ปล่อยรกร้างไปเลยฮะเมื่อก่อนเขาทำไร่อ้อยอยู่ตรงนี้แล้วก็ด้วยความที่พื้นที่มันค่อนข้างแล้งแห้งแล้งฮะพื้นที่ตรงนี้เวลาหน้าแล้งเนี่ยช่วงนี้ฮะน้ำลำห้วยก็จะ แห้งเหือดไป เพราะว่ามันไม่ใช่ลำห้วยที่มีต้นทางน้ำที่มันใหญ่ใช่ไหมฮะเวลาช่วงหน้าฝนนะก็โอเคอยู่มันก็จะมีน้ำไหลแต่เวลาหมดหน้าฝนช่วงมีนาเมษาเนี่ย ในลำห้วยก็จะเป็นน้ำเฉพาะเหลือเฉพาะเป็นบอมๆไว้ก็ลำบากเลยครับ <laughs> เพราะว่ามันความสะดวกสบายมันไม่มีอ่ะ ในอย่างลำห้วยเขตนี้ฮะถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งก็ส่วนใหญ่จะแห้งครับ
จนกระทั่งเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2532 ณ พระราชวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงมีพระราชดำริในการช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในตำบลต่างๆของอำเภอหัวหิน ที่ซึ่งประสบกับปัญหาความแห้งแล้งและการขาดแคลนน้ำอยู่ทั่วไป จึงเห็นสมควรให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางขึ้นเพื่อใช้เป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับทำการเกษตร และเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2535 พระองค์ทรงมีพระราชดำริเพิ่มเติมให้กรมชลประทานเร่งจัดหาอ่างเก็บน้ำที่มีศักยภาพมีความเหมาะสมเพื่อช่วยผันน้ำไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยตะแปดที่มีขนาดความจุไม่มากและมีน้ำไหลลงอ่างน้อยตลอดทั้งปี กรมชลประทานจึงดำเนินการก่อสร้างอาคารหัวงานของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไทรงามอันเนื่องมาจากพระราชดำริในปี 2537 และพัฒนาต่อเนื่องจนแล้วเสร็จทั้งหมดในปี 2546 โดยอ่างเก็บน้ำห้วยไทรงามมีระดับเก็บกักน้ำที่ 9.5 ล้านลูกบาศก์เมตร ขนาดของสันเขื่อนหลักกว้าง 9 เมตร ยาว 455 เมตร และสันเขื่อนดินปิดช่องเขามีขนาดกว้าง 9 เมตร ยาว 742 เมตร นอกจากนี้กรมชลประทานยังดำเนินการพัฒนาระบบท่อผันน้ำตามแนวพระราชดำริในรูปแบบของอ่างพวงที่สามารถผันน้ำจากอ่างที่มีน้ำมากไปเติมยังอ่างที่มีน้ำน้อย โดยเครือข่ายอ่างพวงแห่งนี้ได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยไทรงาม อ่างเก็บน้ำห้วยไม้ตาย อ่างเก็บน้ำทุ่งขาม อ่างเก็บน้ำห้วยตะแปด อ่างเก็บน้ำห้วยทรายหุบกระพง และอ่างเก็บน้ำห้วยทราย ซึ่งสามารถเก็บกักน้ำรวมกันกว่า 28 ล้านลูกบาศก์เมตร
เริ่มต้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับได้มีพระราชดำริว่าอยากให้พัฒนาพื้นที่ในบริเวณตำบลหนองพลับ แล้วก็บริเวณใกล้เคียง ลักษณะภูมิประเทศดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นภูเขาอย่างที่เห็นนะครับก็จะเป็นภูเขาแล้วก็ที่ราบสลับซับซ้อนไปนะครับแล้วก็มีลำห้วยไทรงามเนี่ยไหลผ่านน้ำเนี่ยที่มาเนี่ยก็จะมาไวไปไวนะครับในฤดูฝนนะครับทำให้การเกษตรเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้น้ำในตอนนั้นนะครับหรือในช่วงยิ่งฤดูแล้งเนี่ยก็จะทำให้น้ำแล้งทำให้มีปัญหากับการเกษตรนะครับก็เลยก่อสร้างอ่างนะครับประมาณสัก 35 ปีที่แล้วนะครับสำหรับอ่างพวงนะครับก็จะเป็นระบบนำอ่างเก็บน้ำที่อยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้นะครับเพื่อนำมาในการบริหารจัดการนะครับเพราะว่าตัวอ่างต่างๆเนี่ยจะมีการเชื่อมต่อถึงกันนะครับในกรณีที่อาจจะมีน้ำขาดหรือน้ำเกินเนี่ยเราก็จะผันน้ำเข้าสู่อ่างแต่ละอ่างนะครับโดยหลักการก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับอ่างหลักอ่างรองแล้วก็เป็นระบบจ่ายรองลงไปจากอ่างรองอีกครั้งหนึ่งอ่างไทรงามเนี่ยเป็นอ่างที่สูงที่สุดแล้วก็เป็นตัวที่จะคอยกระจายน้ำสู่ระบบอ่างพวงเมื่อปริมาณน้ำถึงเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยโดยเฉพาะในบริเวณช่วงปลายฤดูฝนเนี่ยนะครับเราก็จะผันน้ำเข้าสู่ระบบท่อเข้าไปสู่อ่างที่เป็นอ่างรองนะครับก็ลงไม้ตายและทุ่งขามแล้วก็จะไป เขากระปุกแล้วก็ห้วยทรายราษฎรโดยรอบนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็คือยังคงยึดถืออาชีพที่เป็นเกษตรกรนะครับอยู่เพราะนั้นเนี่ย หลังจากมีการสร้างอ่างแล้วเนี่ยราษฎรบริเวณรอบข้างเนี่ยก็จะได้รับผลประโยชน์โดยทั้งใช้ในเรื่องของอุปโภคบริโภคแล้วก็ใช้เพื่อการเกษตรด้วยเป็นหลักครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไทรงามอันเนื่องมาจากพระราชดำริสามารถเก็บกักน้ำเพื่อใช้สำหรับทำการเกษตรของราษฎรในพื้นที่กว่า 5,500 ไร่ด้วยระบบท่อส่งน้ำที่ยาวถึง 20 กิโลเมตรส่งผลให้เกษตรกรในตำบลหนองพลับสามารถปลูกได้ทั้งพืชไร่พืชสวนหรือแม้แต่ผักสวนครัวอีกด้วยโดยในปัจจุบันตำบลหนองพลับมีราษฎรอาศัยอยู่ในพื้นที่จำนวน 1,855 ครัวเรือนซึ่งส่วนใหญ่ยึดอาชีพเกษตรกรรมและมีพื้นที่เพาะปลูกกว่า 70,000 ไร่หรือคิดเป็นครึ่งหนึ่งของทั้งตำบล ในด้านการป้องกันน้ำท่วมอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ยังเป็นพื้นที่รองรับน้ำที่สำคัญถือเป็นปราการด่านแรกที่รับน้ำหลากในช่วงหน้าฝนก่อนที่จะกระจายน้ำไปยังอ่างเก็บน้ำอื่นๆในเครือข่าย นอกจากนี้โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไทรงามอันเนื่องมาจากพระราชดำริยังช่วยเพิ่มพื้นที่เกษตรกรรมผ่านเครือข่ายอ่างพวงด้วยแนวท่อที่ผันน้ำไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยไม้ตายทำให้ประชาชนในพื้นที่ตามแนวท่อผันน้ำระยะทาง 9 กิโลเมตรมีน้ำอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี
มีประโยชน์มากครับก็ต่างกันอันดับแรกเลยเรื่องต้นทุนได้ลดต้นทุนแน่นอนฮะเพราะว่า ตอนไม่มีอ่างเราต้องใช้น้ำจากลำห้วยสาธารณะบางทีน้ำในลำห้วยสาธารณะบางทีมันก็อาจจะไม่เพียงพอมันก็อาจจะต้องลดพื้นที่ลงมาเพื่อให้มันพอดีกับจำนวนน้ำที่อยู่ในลำห้วยสาธารณะแต่กรณีใช้น้ำเขื่อนเนี่ยคือเราจะรู้ไงว่าน้ำในเขื่อนมีปริมาณแค่ไหนเราก็สามารถที่จะ ปลูกได้เต็มที่ฮะ คือตรงนี้ก็คือหลักสำคัญเลย
อ่างเก็บน้ำห้วยไทรงามและเครือข่ายอ่างพวงยังเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่ส่งน้ำไปยังศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อประโยชน์ในการศึกษาพัฒนาพร้อมเผยแพร่องค์ความรู้ในด้านดินและน้ำให้กับราษฎรในวงกว้างที่ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผืนดินโดยรอบที่เคยแห้งแล้งทรุดโทรมกลับมาเขียวชอุ่มปกคลุมไปด้วยป่าอีกครั้งอีกทั้งยังช่วยให้สัตว์ป่านานาพันธุ์มีจำนวนเพิ่มขึ้นจากการเพิ่มถิ่นที่อยู่จนเนื้อทรายสัตว์ป่าประจำถิ่นที่เคยถูกขึ้นบัญชีเป็นสัตว์ป่าสงวนได้ถูกลดลำดับลงเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
คือผมให้ติดมาตรน้ำหมดเลย1,000 ลิตร30 ตังค์ใช้การเกษตร เมื่อก่อนแถวนี้ทำกินไม่ได้เลยเพราะว่าไม่มีน้ำก็ได้พอหลวงนี่แหละที่สร้างเขื่อนมาให้ตอนนี้คือชาวบ้านมีกินไม่ใช้ก็ได้น้ำเขื่อนนี่แหละเมื่อก่อนทำกินไม่ได้เลยได้แต่หน้าฝนอย่างเดียวเท่าแถวกันคือเขาขายเปิดมากใช้มากก็เสียตังค์น้ำมากมากถ้าทำแล้วผมนี่ก็เดือนหนึ่งก็ 1,500 พอท่อแตกก็ช่วยก็เอาเงินตรงเนี้ย เอาเงินตรงเนี้ยไปซ่อมท่อไอ้ตามที่ตังที่เก็บค่าน้ำเนี่ยเอาไปช่วยแล้วก็ทั้งชลประทานเขาก็ช่วยมาบ้างคุณเปิดมากคุณเปิดทั้งวันมิเตอร์ก็ขึ้นมากก็เก็บตามมิเตอร์เลย
ปลาบปลื้มดีใจมากครับพอเราเห็นว่าโครงการนี้มีผู้รับเหมามาเริ่มก่อสร้างเนี่ยโอ้โหเรารู้สึกดีใจมากเลยเราทำนะครับพืชเชิงเดี่ยวนะครับเราก็มาสับเปลี่ยนเป็นพืชผสมผสานนะครับเพราะว่าพืชผสมผสานเนี่ยเราจะมีรายได้ตลอดทั้งปีนะครับพวกเรา ชาวตำบลหนองพลับขอขอบคุณพ่อหลวงจากหัวใจ
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไทรงามอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำหลายแห่งในระบบเครือข่ายอ่างพวงที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงดำริริเริ่มไว้ซึ่งผลสำเร็จของการพัฒนาที่ได้มานั้นมากมายยิ่งนักทั้งในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรการพัฒนาองค์ความรู้คู่ภูมิคุ้มกันและยังผลไปสู่การส่งเสริมระบบนิเวศทางธรรมชาติอย่างสมดุลที่ช่วยพลิกฟื้นดินน้ำและชีวิตมากมายให้ดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน และด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นจากสายพระทานที่บันดาลสู่พระสกนิกรไทยกรมชลประทานจึงขอน้อมนำแนวทางพระราชดำริมาพัฒนาต่อยอดเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำและพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนชาวไทยสืบไป